สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับและนี่คือของเล่นจากร้านทุกอย่าง 20 บาทใน EP ที่ 3 ครับ3แล้วเรา EP ที่ 4 แล้วไม่ใช่ 3อ๋อครับ EP ที่ 4 ครับผมพูดผิดไปครับเบลอเบลอโอ้ยเบลอเบลอเบลอ EP ที่ 4 ครับ4 4
555INFINITY
ไหนใครเป็นสาวกร้านทุกอย่าง 20 บาทบ้างครับยกมือขึ้นครับให้2มือเลยครับเข้าประจำครับเข้าไปบางทีมันมีเป้าหมายอะไรนะแต่ไม่รู้ออกมาเสียตังค์เป็นร้อยเลยได้มาเต็มไปหมดเลยนะครับที่ประจำเลยไม่รู้ทำไมมันเหมือนมีแรงดึงดูดแล้วอยากซื้อจริงๆครับของทุกอย่าง 20 ครับซึ่งร้านทุกอย่าง 20 นะของเล่นเยอะมากของเล่นเต็มไปหมดเลยมีตั้งแต่ลูกแก้วเล็กๆยันแบบของเล่นชิ้นใหญ่ๆก็มีแต่ของชิ้นใหญ่อาจจะแพงหน่อยอาจจะไม่ได้ 20 บาทจะแบบ200 300อะไรเงี้ยก็มีนะแล้วแต่ร้านจะเอามาขายแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเราว่าเราจะเจอของเล่นอะไรครับซึ่งวันนี้ผมเจอมาอีก5ชิ้นครับเป็นของเล่นที่ผมคิดว่ามันเฟี้ยวกว่าอันอื่นทั่วไปที่วางอยู่ในร้านนะครับใครยังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดหรือตัวไอหรือลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้าไปดูก่อนนะครับว่าผมเคยรีวิวอะไรไปแล้วบ้างครับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อของเผื่อเพื่อนอยู่ที่ร้านทุกอย่าง 20 จะได้แบบลองดูได้โอ้อันนี้เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเพราะมันก็จะมีหลายชิ้นนะครับที่เห็นแล้วแบบ มันคืออะไรไม่เข้าใจเนี่ยเหมือนวันนี้ก็มี1ชิ้นครับเนี่ยเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นเหมือนลูกพัดนี่ครับแต่เขาก็มีให้ซองอะไรมาไม่รู้แล้วพัดก็มีรูอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรจะเอามาลองเล่นดูนะครับโอเควันนี้5ชิ้นมีอะไรบ้างเราไปลุยกันเลยครับไปชิ้นที่1นาฬิกา Pop It ใช่แล้วครับนี่ครับมันคือนาฬิกา Pop It ครับซึ่งคือมันเป็นรูปแบบนาฬิกานะแต่มันไม่มีนาฬิกาแล้วมันก็บอกเวลาไม่ได้ผมเรียกว่านาฬิกาทำไม แต่ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไง wristband เหรอ wristband Pop It หรือว่าแบบสร้อยข้อมือเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันเป็น Pop It ครับนี่เป็นยางที่แบบกด เสียดายเสียงไม่ดังข้างนี้ดังไหม ข้างนี้ดังเอ้ย นั่นแหละแค่นี้ครับ <laughs> เอาด้านนี้ขึ้นได้ดีกว่านะเพราะเวลาใส่อยู่จะได้กดได้อ่ะโอเคนี่ครับมันมีแค่นี้ครับเป็นเปล่าๆเลยตัวที่ติดใส่ตรงนี้ครับมันก็จะเป็นนี่เป็นกระดุมมาอย่างนี้แต่อย่างนี้อ๋อแสดงว่านี่ด้านหัวด้านโน้นด้านบน ต้องติดอย่างนี้เอามาใหม่เอากลับไปกลับมาผม <laughs> โอเคแล้วก็ใส่ที่มือครับใส่เข้าไหมเนี่ยผมมันไซส์เด็กไซส์อะไรยังไงเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ ว้าวอันนี้ผมใส่นอกสุดเลยนะครับถ้าเกิดเป็นน้องตัวเล็กหน่อยก็ใส่ชิดๆเข้ามาครับได้อยู่เฮ้ย ไม่เชื่อก็คือใส่เท่ๆอ่ะแบบเครื่องประดับตกแต่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาไว้ใช้งานอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมันใช้งานได้ในกรณีเดียวเลยก็คือเครียดครับเช่นเราอาจจะนั่งจิบกาแฟอยู่ครับปึ๊บหันไปเห็นคนที่ไม่ชอบหน้า อยากตำหน้ามันด้วยแต่ทำไม่ได้ก็นี่แหละกดแทน อ้าวเฮ้ยผมอยู่ในมือไม่ได้มีเสียงเลย ฟินมีความสุขแล้วครับหายเครียดแค้นเลยครับ อ่ะ มันไม่มีเสียงอ่ะ <laughs> เอาแล้วเราใส่อยู่อย่างนี้ปุ๊บมันก็ กดกลับไม่ได้กดกลับไง โอ้แตะเข้าไปกับตัวเลยแตะเข้าไปกับตัว แตะเข้าไป แตะเข้าไปแตะเข้าไป เอา แตะเข้าไป <laughs> อะไรประมาณนี้หรือไม่จริงก็แค่ใส่ไว้ไม่ให้หลุดเฉยๆถึงเวลาที่ต้องการจะเล่นจริงๆครับก็ถอดเพราะมันถอดง่ายไงแค่ปลดปุ๊บตัวนี้ออกแล้วก็ดึงออกง่ายเลยครับมือเดียวแกะได้เห็นไหมครับแล้วก็มานั่งกดเล่นเงี้ย อยากตันหน้ามันเว้ยนั่นอย่าให้ตกมันอย่าให้เจอใกล้ๆนะตันมันไปถ้ามาใกล้อ่ะเดี๋ยวพอเข้ามาใกล้จริงสวัสดีครับเพื่อน ที่แรกนี้ไม่มีอะไรครับแล้วก็20 บาทจริงๆครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้ร้านของเล่นทุกอย่าง20มันไม่20แล้วไงมัน25บ้าง30บ้างนะครับแต่ทีนี้20 บาทจริงๆครับเป็น wristband แล้วกัน wristband Pop It นะครับ เยี่ยมใส่ไปเลยในคลิปวิดีโอนี้เราจะเห็นตัวนี้อยู่ในข้อมือผมทั้งคลิปนะครับถ้าผมไม่ร้อนถอดออกซะก่อนนะมันมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันร้อนเนี่ยแหละครับเนี่ยนี่ผมใส่แป๊บนึงรู้สึกว่าเหงื่อออกที่บริเวณมือแล้ว <laughs> หรือไม่คล่องสตูผมร้อนสักอย่างนี่ครับนี่ใส่มาในคลิปเลยโอเคมาดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับ ชิ้นที่2เซตปิ้งย่าง ตามชื่อเลยครับเซตปิ้งย่างครับมันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับ ทำอาหารนะเป็นเล่นอาหารเล่นการทำอาหารสำหรับเด็กนะครับปลุกความเป็นเชฟในตัวลูกของคุณครับเปิดมาดูครับ โอ้ตรงนี้มีไฟเฮ้ยมีอย่างไรข้างในอ่ะ เปิดมาด้วยไหม มีอะไรข้างใน โอ้ นี่เป็นเหมือนอะไรขาตั้งอะไรอย่างงี้ครับโอ้ยโอ้โหเฮ้ยธรรมดาก็ว่าเฟี้ยวนะว่ามันยังทำเป็นแบบฐานปลอมยังมีไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีขาตั้งมาให้ด้วยว้าวเจ๋งเราต่อประกอบดูนะครับอ๋อเหมือนขาตั้งเหมือนแบบโต๊ะสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยโอ้โห ว้าวอันนี้เกินคาดครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้พอมีขาตั้งนี้ดูแพงขึ้นมาเลยครับดูดีขึ้นมาเลยเป็นโต๊ะปิ้งย่างจริงเลยครับ แล้วก็เอาของมาย่างนี่ลูกชิ้นเหรออะไรเนี่ยบาร์บีคิวหรืออะไรไส้กรอกอะไร นี่ไส้กรอกไข่ดาวย่างด้วย นี่ครับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับโอ้โห ชิ้นนี้มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับแต่ผมคิดว่าเอ้ยมันก็เจ๋งดีปกติเวลาทำอาหารทั่วไปก็จะเป็นเหมือนพวกเนี้ยพวกของที่เป็นวัตถุดิบพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นมีดเป็นส้อมเป็นช้อนอะไรอย่างงี้ครับอันนี้ผมเจอเป็นเหมือนเตาตอนแรกไม่รู้ว่ามันขาตั้งไงเป็นแค่เตาเฉยๆก็โอเคเอามาลองดูแล้วกันก็น่าจะส่งเสริมจินตนาการในเรื่องการทำอาหารให้กับลูกหลานได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ตอนนี้มามีเป็นเตามีเป็นข้างเรียบร้อยพร้อมเลยเนี่ยผมเมื่อพอสุกแล้วนะครับแล้วก็ข้างนี้ก่อนพอสุกแล้วก็ไว้ข้างนี้ก่อนนะครับพอนี้สุกแล้วยังไงที นั่นแหละ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับมีในร้านทุกอย่าง20นะครับแต่นี่ราคา25 บาทนะครับเป็นแนวทางไว้เผื่อบางคนอยากคิดหาอะไรพวกนี้ให้ลูกเล่นครับตัวนี้ก็แนะนำเลยครับ เป็นเซ็ตเตาย่างมีขาพร้อมด้วยนี่สุดยอดเลย โอเคไปไหนๆทำอาหารอิ่มแล้วเราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับชิ้นที่3 My Melody Puzzle มาที่ความน่ารักมุ้งมิ้งตุ้งติ้งกระดงกระดิ่งแมวกันดีกว่านะครับนี่ครับ My Melody Puzzle ครับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้จัก My Melody นะครับ My Melody คืออะไรครับผมก็ไม่รู้ <laughs> ยอกยอกยอกนี่ก็ตัวนี้ไงเคยเห็นอยู่แต่รู้สึกว่าเป็นการ์ตูนโบราณมากมาแบบพร้อมๆคิตตี้แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วแบบเด็กสมัยใหม่เกิดทันไหมผมก็ไม่เคยดูผมเป็นผู้ชายไม่เคยได้ดูอะไรพวกนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่เคยเห็นอยู่ตัว My Melody นะครับเป็นกระต่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สักอย่างแต่จำหน้าได้อยู่นะครับอ่ะมาครับมันคือ puzzle ครับ puzzle ก็ว่าก็ต้องหาวิธีการต่อหรืออะไรแบบนี้นะครับอันดับแรกเราแกะมาดูก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ราคาหลาเลย25 บาทนะครับมาแกะดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง puzzle แบบไหนอะไรยังไงครับ โอ้เป็นตัวบล็อกเปล่าๆแบบนี้เลยครับบล็อกเหมือนตัวเตติสอะไรอย่างนี้นะครับคือก็ต้องต่อให้กลับมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมก็จะเป็นแบบนั้นมันไม่มีทางเล่นแบบไหนแล้วอ่ะลองดูเดี๋ยวเราโคก่อนนะครับโอเค ลองดูนะครับทั้งหนึ่งตาดูว่าเราจะต่อกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเท่านี้ได้หรือไม่อ้าวเมื่อกี้ลืมนับก่อนเลยว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับลองเล่นกันดูดีกว่าเมื่อกี้นี้มันอยู่ประมาณตรงนี้ผมจำได้ตัวนี้เมื่อกี้อยู่ไหนอะอยู่ล่างสุดลืมแล้วมันต้องต่อแบบไหนอะไรยังไงครับมันแม้จะมีกำหนดตายตัวไหมครับผมว่าเนาะเพื่อนว่านะคือแบบว่าเราน่าจะต่อแบบไหนก็ได้ขอแค่ให้มันได้ออกมาก็พอครับ เอ๊ตัวติดกันอยู่ด้วยกันไม่น่าใช่นะ <laughs> ไม่รู้ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ครับพวกนี้ อ้าวไม่ได้ครับอยู่กันประมาณนี้ไหม ใช่ครับแสดงว่าเนี่ยผมต่อเป็นขนาดถูกแล้วแต่เหลือแค่ตัวมันยังไม่ถูกตัวมันบีบเบี้ยวๆอยู่นะครับ อันนี้ถ้าเราค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆขยับเปลี่ยนนะ มันไม่มีผิดถูกตายตัวครับอันนี้อยู่ที่ว่าเราจะต่อมันให้มันเป็นสี่เหลี่ยมได้ไหมแค่นั้นก็เป็นพอนะครับ ปึ้งเฮ้ย เกือบได้แล้วเชียว นี่เห็นไหม ไม่มีอะไรยากเกินไปครับ เอ๊ะ ถูกครับแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่า ไม่เหมือนเดิมนะครับตอนแรกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณนะเหมือนใครว่าอันนี้อยู่ล่างสุดถ้าจะไม่ผิดสีชมพูก็ไม่ติดกันตอนแรกสีแดงนี่ไม่ติดกันผมพยายามมองอยู่สีมันไม่ติดกันไหมตอนแรกใช่หรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันค่อยไปย้อนดูเอาเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆดูว่ามันติดกันไหมนะแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้อยู่แบบเดิมแน่นอนนั่นแปลว่ามันสามารถพลิกได้ครับอาจจะไม่ต้องอยู่แบบนี้อยู่แบบอื่นเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วลองดูอีกสักหนึ่งชุดแล้วกันนะครับดูนะว่าถ้าผมเปลี่ยนสับที่ตำแหน่งกันอันนี้ไปอยู่ที่อื่นอยู่ตรงเนี้ยมันจะยังทำเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่านะครับลองดูอีกหนึ่งชุดนะ อ่ะเป็นไงครับเหมือนที่ผมบอกไหมครับทำได้จริงๆครับเห็นไหมเมื่อกี้สีเขียวสีเหลืองเนี่ยอยู่แยกกันซ้ายขวาครับผมลองจับมาติดกันลองทำดูก็สามารถออกมาได้ครับเยี่ยมเลยแบบนี้มันแปลว่านี่คือของเล่นที่เล่นได้ไม่รู้จบครับมันไม่ได้มีแบบที่ตายตัวเราต่อแบบไหนก็ได้ขอแค่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ หรือจะเพิ่มความยาก advance เป็นมากกว่านั้นหน่อยก็อาจจะแบบคิดก็ได้ว่าต่อรูปสามเหลี่ยมแล้วกันทำไงก็ได้ให้มันได้อย่างเงี้ยนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องลองเล่นดูนะครับแล้วแต่กฎนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับเอาไปเล่นกันได้นะครับ My Melody Puzzle ครับ25 บาทเท่านั้นโคตรฝึกสมองครับโคตรดีอันนี้บอกเลยครับแนะนำนะครับอันนี้เยี่ยมปู้ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับชิ้นที่ 4 ไม้ปิงปองชายหาด ไอ้เจ้าพวกของตีๆอย่างเงี้ยผิดหวังมาหลายชิ้นแล้วครับตั้งแต่ร้าน10 บาทร้าน20 บาทครับคือมันตีได้ไม่ค่อยดีครับแต่อันเนี้ยผมมองนะมันมีความแตกต่างจากอันอื่นเลยนะครับอันดับแรกคือเขาเรียกว่า beach ball ครับ beach ball ชายหาดนะเป็นแบบไม่ใช่ดิปิงปองดิจริงๆต้องแบบปิงปองชายหาดนะไม่รู้เขาชื่อเขาเขียนแบบนี้นะครับมันค่อนข้างแข็งนี่ตัวไม้นี่ค่อนข้างแข็งเดี๋ยวแกให้ดูก่อนกัน นี่นะครับคือมันเป็นไม้ที่เป็นไม้จริงๆเลยไม้เหมือนไม้ปิงปองแบบที่ว่าถอดไอ้ตรงนิ่มๆออกนั่นนะเนี่ยฟังเสียงเห็นไหมเป็นไม้แข็งๆเลยนะครับแล้วก็ตัวลูกที่ให้มาตีเนี่ยลูกยางมันเป็นยางและหนักเลยนะฟังเสียงดิ เห็นไหม โหดนะฟัง เห็นไหม ไม่ธรรมดาครับปกติพวกของเล่น10-20 บาทเนี่ยมันจะต้องแบบก้องเจ๊งอ่ะเหมือนลูกเนี่ยประมาณลูกปิงปองเบาๆวิวๆอะไรแบบนั้นนะครับแต่ไม่ใช่กับตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้คือแบบหนักมากเลยนะครับซึ่งเวลาตีเล่นเดี๋ยวเราลองตีกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเนี่ยตอนที่ซื้อมานะครับเขาให้มาอันเดียวเลยเป็นชิ้นเดียวเลยนั่นแปลว่าถ้าเกิดอยากเล่น2คนรับส่งกันต้องซื้อ2ชิ้นแต่หรือว่าเข้าไว้เล่นคนเดียวไว้เดาะเล่นคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับขายเป็น1ชิ้นก็ลองดูกันนะครับมาลองเล่นกันดูดีกว่าเนาะมาดูกันครับว่าผมจะสามารถเดาะเจ้านี่ได้ไหมได้นานเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างมาดูนะครับนับครั้งดูกันได้นะแรกๆนะลองดูนะครับ โอ้ง่ายเฮ้ย เหมือนปิงปองเลย เฮ้ยเดี๋ยวได้ครับคือมันเป็นลูกยางนะแต่ก็มีความเด้งแบบพอสมควรไม่เด้งเท่าลูกปิงปองต้องใช้แรงขึ้นนิดนึงแต่มันก็ควบคุมง่ายนะครับชิ้นก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปที่มันเป็นแบบบางๆนึกออกไหมพอตีแบบปุ้งปุ้งไปมั่วเลยครับอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เราสามารถควบคุมได้เลย เจ๋งครับลองดู เนี่ย วู้ เอ้ยเจ๋ง เฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอ้ยชึบว้าฮะโอเคเฮ้ยได้จริงครับเยี่ยมเลยอันนี้แบบฝึกสมาธิลูกได้อย่างดีเลยครับบางทีเด็กแบบไม่ค่อยมีสมาธิใช่ไหมทำอะไรก็แบบประเดี๋ยวประดาวเลยครับส่งให้เขาไปลูกเอาไปเล่นซะปึ้งนั่งเดาะอยู่กันทั้งวันครับ โว้โว้ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ดีนะแต่เล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับเพื่อนได้ไหมให้เราตีไปได้ไหม อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ครับการตีไปมันก็โอเคนะแบบตีไปข้างหน้าได้ดีไม่ได้ว่าตีแล้วไม่ไปครับลองตีใหม่ มา โอ้เนี่ยพอได้แต่ว่ามันหนักหน่อยคืออาจจะต้องใช้แรงเยอะกว่าปิงปองนะครับปิงปองที่เราบางทีแค่เอาไม้จ่อไว้เนี่ยมันปึ้งก็เด้งไปเลยครับอันนี้คือเหมือนมันต้องแบบออกแรงส่งนิดนึงเพราะว่าลูกมันเป็นยางที่หนักนะครับแต่ก็ได้สนุกนะครับอ๋อเรื่องหนึ่งก็คือเสียงดังไว้นิดนึงเสียดายเวลาตีเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเงียบนะเดี๋ยวผมจะไม่พูดนะฟังเสียงนะครับ เสียงเหมือนตอกตะปูเลยไหมถ้าบางทีเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ติดกันอย่างเงี้ยข้างบ้านเราคิดว่าไอ้นี่ก่อสร้างแน่เลยครับปอกปอกปอกเสียงดังไปนิดนึงน่าเสียดายตรงนี้นะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นของเล่นขำๆนะครับเอาไว้เล่นได้เอาไปเล่นที่โล่งแจ้งที่ว่างข้างนอกเลยดังแค่ไหนก็ดังไปอะไรประมาณนั้นนะครับเล่นในสวนสาธารณะก็ได้นะครับโอเคถือว่าคุ้มค่านะตัวนี้25 บาทเหมือนกันนะครับเย้ ไปต่อไปดูชิ้นสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าเฟี้ยวที่สุดที่บอกไปตอนต้นครับว่าแม่มคืออะไรวะดูไม่ออกเลยครับไปดูกันครับชิ้นที่5อะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆนะตอนนี้ผมยังไม่รู้ครับยังไม่ได้แกะไงอ่ะใช่ครับมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับจริงๆผมบอกเลยตรงนี้มองมาผ่านข้างนอกเหมือนพัดครับแต่พัดทำไมมีรูก็งงว่ามีรูทำไมมีรูไม่พอข้างหลังให้ซองอะไรไม่รู้มากับคู่มือด้วยครับถ้าให้เดาควรจะเป็นฟองสบู่หรือเปล่าครับแต่มันเล่นยังไง น่าสงสัยมากนะครับตัวนี้บางคนอาจจะบอกว่าเพก็อ่านสิครับเขามีข้อมูลเขียนอยู่ว่ามันคืออะไรผมอ่านแล้วครับผมอยากให้เพื่อนดูด้วยตาตัวเองครับนะเรามาลุ้นครับว่ามันคืออะไรครับ นี่ครับชื่อสินค้าครับของเล่นครับ บอกเพื่อ <laughs> นำเข้าจากประเทศจีนก็บอกไปสิพัดเป่า bubble พัดวิเศษอะไรก็ว่าไปแหมของเล่นนะโธ่มาแกะดูดีกว่าครับแหมอ่านเมื่อกี้ผมก็ช็อกเหมือนกันอ้าวนี่ไม่รู้จริงๆนะเป็นของเล่นต้องให้เขาบอกใช่ไหมถึงจะรู้ <laughs> มาครับสัมผัสแรกครับของเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ มา ลองดูกันสิฮะให้ดูรูปใช่ครับ bubble จริงครับอ๋อมีคู่มือฮะโชคดีนะครับที่ผมจบเอกทางด้านภาษาจีนมานะครับจบเอกเลยครับเอกโทตีจัตวาแฮ่ <laughs> อะไรผมนี่อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวดูสิ อ๋อเป็นฟองสบู่จริงๆครับนี่มันเป็นแบบนี้ไอ้ที่ฝาเนี่ยเป็นจานเลยนะครับเขาบอกให้เราเทเจ้าไอ้น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำฟองสบู่แน่เลยเทใส่ลงไปในจานแล้วก็เอาพัดของเราเนี่ยนะครับแปะลงอย่างนี้แล้วก็เอาไปปัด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 ครับมันจะเป็นฟองสบู่มาสวยงามเฮ้ยแจ๋ว เฮ้ยเพิ่งเคยเจอฟองสบู่แบบนี้ครับไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ เฮ้ยเจ๋งครับไอเดียดีมากนะครับมาเราไปลองเล่นข้างล่างกันดูดีกว่านะครับว่าฟองสบู่พัดฟองสบู่ฟองสบู่รูปพัดหัวใจอะไรไม่รู้เนี่ยมันเป็นยังไงครับเล่นออกมาแล้วมันแตกต่างจากฟองสบู่ธรรมดาทั่วไปอย่างไรบ้างนะครับไปมาครับนี่ตอนนี้มี2ซองครับเล่นซองเดียวก่อนอีกซองหนึ่งเก็บไว้เล่นกับลูกนะครับมา
ได้ข่าวว่าลุง
เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เล่น นี่มาก็เทลงใส่ไอ้ซองที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ไอ้กล่องรูปหัวใจ แค่นี้ นะ หมดแล้วเนี่ยซองหนึ่งมีแค่นี้เอง โอเคลองดูกันว่าเป็นยังไง <laughs> มา มันเหนียวจังอ่ะ เป็นไง
แม่นางพัดเหล็ก
โอ้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแจ๋วว่ะนู่นออกไปนู่นเยอะมากเลยนู่นนู่นโอ้ ว้าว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  ลมมันตัวนี้ลมมันทิศไปทางนู้นนะ ดูดิโอ้โห ว้าว ดู โอ้โห
อืม
โอ้ ด้วยความที่มันเป็นแบบเป็นรูเล็กๆด้วยเนาะดูดิ แต่มันคือออกมาเยอะมากอะอ่ะเอามาอีกที ดู อย่าให้มันแบบปลิวเข้ากล้องเลยดู โอ้ โห มาเรามานับจำนวนฟองกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด872ฟองครับโอ้
อืม
เฮ้ยอย่างแจ๋วอ่ะโอ้เก็บไว้เก็บไว้เก็บพัดนี้ไว้เลยนี่ดีดีดี
เออ
เพราะถ้าซองหนึ่งก็เล่นได้เยอะนะดูนะ โอ้ โห โอ้โห โอ้โห
สวย
สุดครับ ว้าว
อืม
รถตบเฮ้ยว้าว
อืมกระเด็นเข้านะ
เหนื่อยไปโอเคใช้ได้ดีจริงครับอันนี้เยี่ยม เป็นยังไงครับนี่แหละครับของเล่นจากร้านทุกอย่าง20 บาทใน EP ที่ 3 ครับ โอ้ยก็บอกว่า EP ที่ 4 ไงเล่าก็บอกว่าเบลอเล่าผมคุยกับใครเนี่ย EP ที่ 4 นะครับตอนถ่ายเบลอจริงครับ ปุ๊บ ไม่โดน ไม่โดน บ้าไปแล้วผมบ้าไปแล้วเนี่ยสุดนะใน EP นี้ผมมองว่าเฟี้ยวมากทุกชิ้นเลยผมรู้สึกว่าถูกใจทุกชิ้นเลยเป็น EP แรกเลยนะครับ EP อื่นจะมีบางชิ้นแบบไม่ค่อยถูกใจชิ้นนี้นะครับอันนี้ไม่มีเลยครับเป๊ะเป๊ะทุกอันเลยครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ย Pop It เนี่ย Pop It ใน wristband Pop It เนี่ยจะนาฬิกาก็ไม่ใช่จะเป็นของเล่นจุดก็ไม่เชิงแบบมันก็เหมือนแบบกึ่งกลางกึ่งกลางอ่ะก็สามารถพกติดตัวไว้เล่นได้เห็นไหมคือผมใส่ทั้งคลิปวิดีโอเห็นไหมยังลืมตัวไปเลยลืมตัวไปเลยว่ามันอยู่ในข้อมือนะครับนะครับเนี่ยแล้วก็พวกเซตปิ้งย่างเนี่ยก็ปลุกไฟความเป็นเชฟในตัวลูกหลานเพื่อนๆนะครับแล้วก็อันนี้นี่ตอกตะปูครับ ไม่ใช่ตอกตะปูแม่แต่เสียงมันเหมือนจริงนะครับก็สามารถเล่นสนุกได้เพลินๆเล่นยาวได้ทั้งวันนะครับ puzzle My Melody ก็เฟี้ยวเห็นไหมแบบ มุ้งมิ้งอ่ะแล้วก็ใช้สมองด้วยสุดติ่งครับยิงไอเนี่ย bubble putt เนี่ยสุดยอดเลยครับไม่เคยเจอผมไม่เคยเห็นเล่นแบบนี้ไงเล่นโดยการพัดเอาปุ๊บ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 เลยครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่าดูแล้วจะอาจจะหาซื้อได้หรือไม่ได้มันแล้วแต่ว่าที่ร้านขายของเล่นที่เป็น20 บาทใกล้ๆบ้านเพื่อนๆนะมีหรือเปล่านะครับผมก็เอามาแนะนำให้ดูแต่จริงๆพวกเนี้ยมันเหมือนกันนะคล้ายๆว่าคนผลิตที่หนึ่งแล้วเขาก็ส่งไปทั่วประเทศอาจจะ co กับร้านเพียง20แฟรนไชส์อันนี้อะไรเงี้ยทุกร้านก็อาจจะมีเหมือนกันหมดตามกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงมีนะครับยังไงถ้าอยากเล่นอะไรก็ mark ไว้ก่อนมีเล็งๆไว้ในหัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ถ้ามันมีไปเจอเมื่อไหร่ก็ซื้อมาลองเล่นได้นะครับว่าเคยดูพี่ซี้รีวิวมาแล้วอันนี้เฟี้ยวซื้อมาเล่นเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างที่บอกครับของถูกแล้วดีมีอยู่จริงครับไม่ใช่ว่าแฮ่ของเล่น20 บาทไม่ดีหรอกห่วยมันอยู่ที่การเล่นของเราครับถ้าเราชอบถ้าเราเล่นเหมือนอย่าง puzzle อย่างเงี้ยเห็นไหมจะเป็นอันละพันหรืออันละ20 บาทมันก็มีค่าเหมือนกันใช่ไหมถือว่าตัวละพันแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันนะมันก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับอยู่ที่ว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันมากกว่าราคามากกว่าคุณภาพนะครับถึงแม้ว่าในความเป็นจริงของที่แพงกว่ามันจะแบบทำอะไรได้มากกว่าเล่นได้มากกว่ามีประโยชน์มากกว่าก็ตามนะครับแต่พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ไงถูกป่ะ น่าจะรู้อยู่แล้วร้านของเล่นทุกอย่าง20เนี่ยมันมีเยอะมากมีทั่วประเทศมีหลายที่แบบแค่อำเภอหนึ่งก็หลายที่นะเหมือนอย่างอำเภอที่ผมอยู่นาทวีเนี่ยโอ้3 4 5 6 7 8 9 ล้านได้มันเยอะจริงๆเยอะมากนะครับแล้วยิ่งในเมืองไม่ต้องสืบเลยครับเป็น10 10 ล้านเลยครับนั่นหมายความว่าจะยังมี EP ต่อไปแน่นอนครับ4 5 6 7 8 9 10 รอติดตามดูนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับต่อละต่อวันนี้ผมจะเอาให้ได้พันทีเลยนะครับไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับมา อ้าวบุตรแต่ทีแรกเลย